อึ้งมาก สาวโฟร์ออกมาอัปเดตน้ำหนักล่าสุด หลังข่าวลือเลิกกันกับแฟนหนุ่มค่ะทำเอาหลายคนนั้นตกอกตกใจ และก็ต่างจับตามองถึงความสัมพันธ์ คู่ของสาวโฟร์และไทม์ไทยกันเป็นจำนวนมากค่ะ ที่ต่างฝ่ายต่างก็ unfollow อินสตาแกรมกันไปแล้ว พร้อมกับลบรูปจนเกลี้ยงไอจีในเวลาต่อมาหนุ่มไทม์ไทยได้อัปเดตความเคลื่อนไหว โพสต์คำสั้นๆว่า I'm sorry พร้อมแคปชั่นท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบค่ะ และสงสัยกันว่าหนุ่มไทม์ไทยเขาง้อและขอโทษสาวโฟร์หรือเปล่า ล่าสุดนี้เองสาวโฟร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ เป็นข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง หลังจากมีข้อสงสัยว่าเลิกกันกับแฟนหนุ่ม นั่นก็คือการอัพสตอรี่ไอจีน้ำหนักของตัวเองค่ะ ล่าสุดเธอนั้นหนัก สามสิบเก้าจุดสี่สิบ กิโลกรัม พร้อมกับอีโมจิคำว่า I need more food งานนี้ทำเอาหลายคนต่างเป็นห่วง กลัวเครียด หนักจนทานอะไรไม่ได้เลย จึงทำให้น้ำหนักนั้นน้อยลงถึงขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ